สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับบรรยากาศน้ำท่วมอีกแล้วครับ ซอย 33 เพชรเกษมนี่ครับร้านยีเดช เรียกว่าขายน้ำชาจนวินาทีสุดท้ายเลยครับ ตอนนี้ไฟแดงกลายเป็นไฟแดงกระพริบแล้วนะครับ ตอนนี้ในซอย เทสาพัฒนาตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วครับ เราเจอภาวะน้ำท่วมในขณะที่คลอง ร.1เรามีการขุดขยายคลองแล้ว ความจุของคลองร.1คือ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่ก็ยัง ท่วมนะครับ โอ้แสดงว่าฝนตกหนักมาก นี่ครับบรรยากาศนี่เป็นเวลาประมาณเกือบตี 4แล้วครับ นี่ชาวบ้านก็ขนของกันครับบางหลังก็ยังไม่ตื่นเลย นี่ครับฝนก็มีการตกปรอยๆอยู่
น้ำถึงตีสอง
น้ำถึงตี 2นี่ครับ โอ้โห
กำลังนอนพอดี
กันคนกำลังนอนอยู่บรรยากาศแบบนี้หายากครับ เป็นเหมือนอีเวนต์พิเศษ ขนของกันเหนื่อยครับเมื่อกี้ตู้เย็นบ้างเครื่องซักผ้าบ้างหลายบ้าน สงสารแมวครับนู่นแมว แมงสาบก็ตายไปหลายตัวฝนก็ยังตกลงมาอีกครับ นี่ครับซอย33ครับโอ้ฝนตกหนักอีกแล้วครับนู่นเห็นไหม นี่ขนาดมีคลองโลหนึ่งนะ
เทียน
นี่ตามฮะ เทียนไม่มี <laughs> ไม่มีเทียนมีแต่ไฟฉายชาร์จไว้มั่งแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นไปบนถนนแล้ว นี่ครับ หวังว่าคงจะไม่ท่วมหนักเกินไปนะครับไม่งั้นก็ลำบาก นี่ก็ไม่ได้ซื้อไข่ไก่อะไรเตรียมไว้เลย ไม่นึกว่าจะท่วมครับ
ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟเก็บให้ดีนะครับ นี่ครับคนก็เดินครับตากฝนก็ไม่กลัวครับ เห็นไหมครับ แต่ตอนนี้น้ำยังไม่เชี่ยวครับเพราะว่าน้ำมันยังขึ้นไม่สูง อันนี้เป็นน้ำที่ไหลบ่ามาจากหลักๆคือคลองร.1นะครับ มันเข้าทางซอย12เทสาพัฒนา เผลอแป๊บเดียวครับไม่ถึง1ชั่วโมงก็ขึ้นถึงเท่านี้แหละ นี่ครับ ถ้าใครอยากจะกินน้ำชาโรตีก็มากินได้กับร้านยีเดช ขายจนน้ำท่วม <laughs> นี่ถ้าฝนตกวันนี้อีกวันนึงตกหนักแบบเมื่อวานนะโอ้โหสงสัยขึ้นชั้น2แน่เลย นี่ขนาดมีคลองร.1นั้นเนี่ย โอ้โหถ้าไม่มีคลองร.1ผมว่าชั้น2แน่เลยเนี่ย นี่ครับ ขนของกันเหนื่อยแล้วครับเมื่อกี้ เห็นกระบะเข้าไปคันหนึ่ง ไม่รู้ไปจมน้ำด้านหลังซอยหรือเปล่า นี่ครับ บรรยากาศครับขยะลอยเต็มเลยครับ โอเคครับสวัสดีครับ